vivo Y สอง หนึ่ง D นะครับทำไมถึงเป็นมือถือที่น่าซื้อในราคาประหยัด เพื่อนๆ ไปรับชมสรุปเหตุผลกันได้เลยครับ ถ้าดูแล้วชอบนะครับตะกร้าใต้คลิปไปเลยนะ ขอบคุณครับ มาดูเหตุผลที่น่าซื้อเหตุผลแรกเลยก็คือเรื่องราคา เปิดตัวเริ่มต้นเพียง สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท สั่งผ่าน Shopee ลดอีกนะครับ เหตุผลที่สองนะครับ แบตเตอรี่ขนาดใหญ่ หกพันห้าร้อย มิลลิแอมป์แบตก้อนใหญ่มากนะครับ อึดมาก ชาร์จเร็ว สี่สิบสี่ วัตต์ เหตุผลที่สามนะครับ เครื่องสามารถกันน้ำกันฝุ่นได้ ไอ พี หกสิบแปด หกสิบเก้า ทนต่อแรงดันฉีดน้ำ ตกน้ำได้ หนึ่งจุดห้า เมตร สามสิบ นาที ราคาแค่นี้นะครับ ได้มือถือกันน้ำ เหตุผลที่สี่นะครับ หน้าจอสวยคมชัด หกจุดหกแปด นิ้ว refresh เก้าสิบ เฮิรตซ์ได้กล้องหน้าอยู่ใต้จอดูหรูหรา touch screen ลื่นไหลนะครับ นี่ครับ refresh เก้าสิบ เฮิรตซ์เหตุผลที่ห้านะครับ ใช้ชิป Unisoc ที เจ็ดสองสองห้า คะแนน AnTuTu อยู่ที่ประมาณนะ สามแสนสี่หมื่น เพียงพอสำหรับเล่นโซเชียลหรือว่าเกมที่ตั้งกราฟิกไม่สูงมาก ครอบคลุมงานถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ แอปธนาคารรองรับ แค่นี้ก็คุ้มแล้วครับ เหตุผลที่หกนะครับ กล้องหลัง ห้าสิบ ล้านพิกเซล มาพร้อมกับไฟ dynamic ให้ความหรูหรา feeling เหมือนได้จับมือถือหลักหมื่นเลยนะครับ กล้องหน้า ห้า ล้านพิกเซลนี่ครับ ดูขาวเนียนสวยหล่อกว่าตัวจริงอีกนะครับ ไม่ต้องใส่ฟิลเตอร์เพิ่ม เพราะทางกล้องหน้า vivo จัดมาให้แล้ว เหตุผลที่ เจ็ด ลำโพงคู่ปรับเสียงได้ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์เสียงดังฟังชัด เหตุผลที่ แปด นะครับ โครงสร้างกันกระแทกแบบ เอส จี เอส มาตรฐานทางทหาร ถ้าสนใจนะครับเพื่อนๆตะกร้าใต้คลิป